เปิดตัวอย่างเป็นทางการ หลุยส์ ซัวเรซย้ายซบไมอามี่เพื่อประสานงานกับลิโอเนล เมสซี่อีกครั้ง ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ ทัพเดอะฮีรอนอินเตอร์ไมอามี่ยอดทีมดังจากแดนลุงแซมในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ประเทศสหรัฐอเมริกาออกมาประกาศอย่างเป็นทางการหลังคว้าตัวหลุยส์ ซัวเรซหัวหอกจอมถล่มประตูสัญชาติอุรุกวัยมาร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัวด้วยสัญญาหนึ่งปีหลุยส์ ซัวเรซได้มีข่าวกับทางด้านทัพเดอะฮีรอนอินเตอร์ไมอามี่มาสักพักแล้วว่าเขาต้องการที่จะย้ายมาหาประสบการณ์และความท้าทายใหม่ๆที่ประเทศสหรัฐอเมริกาหรือในลีกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์และทางด้านลีโอเนล เมสซี่ก็ถือเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เขาต้องการย้ายมาเนื่องจากทั้งคู่มีความสนิทสนมกันมากและเคยร่วมค้าแข่งกันมาก่อนที่ทัพเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเมื่อครั้งอดีตอย่างไรก็ตามเมื่อดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยวัยสามสิบหกปีอย่างหลุยส์ ซัวเรซได้หมดสัญญากับต้นสังกัดเก่าอย่างเกรมิโอสโมสรในลีกบราซิลและทางด้านหลุยส์ ซัวเรซก็เลือกไม่ต่อสัญญาใหม่กับต้นสังกัดโดยณเวลานั้นหลายสื่อต่างออกมาเล่นข่าวว่าหลุยส์ ซัวเรซอาจจะเลือกแขวนสตาร์ทเนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บเรื้อรังที่หัวเข่าแต่ทว่าทางด้านอดีตดาวเตะจอมกัดของทัพหงแดงก็ตัดสินใจที่จะค้าแข้งในวงการลูกหนังต่อและเลือกย้ายมาร่วมทัพเดอะฮีรอนอินเตอร์ไมอามี่เนื่องจากเขาต้องการที่จะร่วมค้าแข้งกับทางด้านลิโอเนล เมสซี่เพื่อนซีสมัยอยู่บาร์เซโลนาอีกครั้งและยังมีเพื่อนเก่าอย่างเซคิโอ บุสเกตกับจอร์ดี้อันบาอีกด้วยที่ย้ายจากทัพเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามาอยู่กับทัพเดอะฮีรอนอินเตอร์ไมอามี่ทีมของเดวิดเบคแฮมอดีตแข้งชื่อดังชาวอังกฤษใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ